สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องพ้อกันในวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ลกกายามเช้าๆนี่ อันที่เห็นกองเต็มอยู่นี่สิเป็นผลงานของเขยหล่ากับน้องสลาเนาะ ของน้องโตโน่ได้จักมัดเลยเฮ้ยกะว่า
สบายดีป่าลุง
กำลังได้ประมาณมัดหนึ่งบ่
ฮะ
ได้แล้วบ่มัดหนึ่ง
เออ
น้องโตโน่ได้ละมัดหนึ่งพี่น้อง อันนี้สิเป็นของเขยหล่าแล้วก็น้องสลาแล้วก็น้องก้อน มาลกกอนหมูเลยเปิดหัว ให้นี่ มันนี่สิลกให้มันแล้วเนาะให้นี่เนาะ มืออื่นจังสีดำให้น้อยๆหนึ่งดอกพี่น้องเลยประมาณก้าร้อย ร้อยมัดนี่แหละร้อยกว่ามัด ตอนนี้ฝนก็ตก ฝนตกลิน ปกแปกปกแปกอยู่ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องนี่ ฝนตกลิน อากาศดีขนาดเลยบ่ฮ้อนมื้อนี้ ตอนนี้เนาะ มันก็หกโมงปลาย หกโมงเช้า ไปลุยเฮา ลุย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 พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องลกก้าพี่น้องลกก้าจนมือสอด จนได้ใส่อัน ถุงมือถุงมือกับถุงมือขาด อันนี้เป็ดมาลงเมื่อกี้นี่เป็ดผู้ใหญ่โอ้ยหมุนหมดเลยครับ
อ่าอย่าไปประมาทมันบ่นี่ก็จะได้ไปฟังว่า
ฝนกำลังตกลิ้นพี่น้อง ลกก้าจนเมื่อยเพราะว่า ลกก้าจนเมื่อยจนสิเมื่อตาพอมาเบิ่งโทรศัพท์ โทรศัพท์เด้งออกโอ้ย คาแม่นน่ะได้ประมาณ <laughs> สิบนาที <laughs> พอโทรศัพท์เด้งออกมาเบิ่งเลยถ่ายใหม่พี่น้องเลย โอ้ย ฮะก็บ่เป็นหยังตอนนี้ฝนกำลัง ปกแป๊กปกแป๊กลงมาบรรยากาศโอ้ยดีขนาด ฝนตกลิ้นพี่น้อง ยามเช้าๆ ตอนนี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าตอนนี้ ไปลุยเฮา ไปเบิ่งบ่บา เด้งออกโอ้โห
พูดอยู่คนเดียว
<laughs>
วันนั้นก็สาวว่าจะได้ลาแล้วนะเมื่อกี้
ยังลง
วันนั้นก็สาวว่าจะได้ลาแล้ว
อืม
จะได้
วิ่งออกฉะนั้น
ไม่ออกแล้วหลายคนทีแล้ว พอมันอีกกล้าเขาเลย
กิมใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
รู้เปล่า
ยังลง
พอมันอีกกล้า
จังวะ พ่ออยู่รอผมวะ หน้ามันให้น้อย
หนักล่างเลยนะ
เลย
มันยาวมันให้เนาะ
อ่า
อืม
โอ้ เหมือนม้วนพี่น้องเอ้ย นกกาตอนฝนตกปล่อยๆ ฝนตกดิน ถอนกล้าไว้ดำมืออื่น ห้าวสองสบาทก็เต็มกำ
เริ่มมีนับ
จักขาดแนวใด ทั้งนี้เพราะว่าน้ำจน ท่วม
เอื้อยเพิ่นเฮ็ด
ว่าทั้งหน้าเพราะว่าบ่มีหัวหน้า
อ้าวชีวิตเพิ่นนี่ปั้นเพิ่นหน้าเบิด
ทีมงานค่ะตกกะเฮานี่ก็ได้
เขาเอื้อยนะ
เราเรียกว่าที่นี่เรา
มองโน่นมองลุ่มน้ำได้ดิ
อ้าว
ที่นี่ที่นี่
ทั้งพี่น้ำเด้เลิกอลีลอ
มันก็มีเครื่องบกเครื่องน้ำแบบนี้
ไม่ถึงบอกคุณ
คันเราหาทางนี้พ่อจนสิพ่อปล่อยออกผู้ใด
ทางนี้มีเลยนี่โค
น้ำลาย
เนี่ยทางนี้ไม่มีเลย
วัฒนธรรมโค
ทีมงานเธอเอื้อย เธอ
เฮ้ยเจ้ยเป็นคนคุมงานบ่เฮ้ย
เธอเอื้อย เธอเธอเอื้อยลูก
เราทำงานเถอะเว้ย แต่ว่าเราพี่โน่ เราพี่โน่เป็นคนทำงานเหรอ
จั่วพี่น้องเอ้ย
เชื่อ
สิสุดหนาแล้วสิได้ขึ้นแล้วได้โน่เฮา
เดี๋ยว
ไผสุดหนาขึ้น สิสุดหนาแล้วเฮา
เอาเถอะเอาบ่ขึ้น
เออบ่บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นซะ
เอาขึ้นขึ้นนะ
อ้าว บ่แล้วบ่ขึ้น
ชุดหนานี่ประมาณเก้าสิบโมง
มันใส่ขี้ฮอด ห้องเฮาห้องเฮาแฮ่งหน้าใหญ่กว่าของตู้ ก็ยังสิสุดเลย
มันบ่มีน้ำเลยมันเลยบ่
มันบ่มีน้ำบ่เฮ้ย
อืม
นั่นแหละเฮาลงก่อนเฮาก็เลือกเอาหม้องมันมีน้ำ
เออเขาลงเขาลงก็เขาได้เปรียบเลยเขาหาอาชีพน้ำเอาเลย
เอื้อย เอื้อย
เออ
มันบ่ขึ้นเนาะ
เฮาลงแต่ ตีหกพู้น
เขาลงมาตีห้า
ฮะ
โอ้
ตัวคือได้ลงน้ำรางเฮาคือลงตีห้าเฮาลงก่อนคือลงตีหก
อืม
งงเลย
เออเขาลงมาตีห้า
นะลงมาตีห้า
เออลงมาแล้วลงมานั่น
ตี
ลงมาตีห้าทำไมได้น้อยกว่าลงมาตีหก
ตีห้าอันตีห้าหนึ่งนาที
แม่นอลีตัวลงมาแต่เฮือนนะตีห้า
เขาตื่นก่อนใช่
แต่แต่ตัวลงให้หน้ามันตีหกครึ่ง ตีหกตีเจ็ดตัวลง
นี่ตีหก
ตีหก โน่ลงตีเจ็ด
อืม
เขาลงเออ ลงตีห้า
โอ้ยโน่เพราะมันจะเดิกไปเขาการซ่า
ลงมาตีห้า หนักร้าน
แล้วนี่แดดไม่ออกก็ได้น้ำนาที่ไหนใส่นาก็บน
บ่มีแล้วนี่
แต่ที่
อืม
ปีก็แค่ที่นี่มีแล้วเขาจะให้เยอะ
รอบค่ำรอบบ่ายสิพาโมโนไปไถนา
อืม ถ้าก็อยากว่ามันใช้ได้
อืม ไม่พอต้องไปไถนา
มันใช้หน้าแล้วมันแห้ง
ไถไว้หมดเลย
ไถนามีแหงเลยบอก
เออ
สิบสามให้
เออ
เอาหมู เอาบอกป้าป้าเอาหมู ป้าเอาหมู บางคนบอกว่าป้าเอาหมู เอาโปรโมท เออสงสัยอยากกินพอมดอยากโปรโมทโปรโมท เเลย
ไม่ได้ว่าไถนามีแหงเลยถ้าไถนาบอกหมดแหง
แห้งแห้ง
รถป้าบอกหมดแหง
เดือนสิบแปดให้
แล้วเอื้อยว่าบ่มีตีหก ตีเจ็ดมันมี
หยัง อิหยังเลย
แล้วเอื้อยว่าบ่มีตีหก
เดี๋ยวบ่มีตีนเห็ด
อืม
ตีหก
แล้วว่าบ่มีตีหก
ตีห้า
เออ
โอ้แล้วแท้มันมีหอดตีเจ็ด
เอ้ยแม่นแต่มีฮอตตีแปด
อืม
จะอะไรจะพูดอยู่ จะเลือกเอาบ่
เจ้าเอ้ยว่า
โอ้ ตื่นตื่นตอนไรก็เอาก็ได้
เจ้าเอ้ยเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ
ตีสิบเอ็ดก็ได้แหละ
มีฮอตตีสิบเอ็ด
อืม
โห
ถ้าตื่นลงมา
ตัวตื่นลงมาตีสิบเอ็ด
ถ้าน่ะตื่นตีสิบเอ็ด มันด้วยมี
เพิ่นเพราะว่าบ่มีเนาะ
อืม
ที่แท้มีฮอตตีสิบเอ็ด
ลองทำบ่ ได้ยังไง
ตื่นเลยตื่นเช้า ทำด้วยหักนี้
โอ้โห โอ้โห
อ้วน
เดี๋ยวเราจะไม่เบื่อเจ้า
อ้วนไหนวะ
เออมันมามากันเลย
ไม่ต้องกลัว
กับป้าเขาน่ะ
กับหญ้าก่อน
เพื่อนเขาน่ะ
ต้องกลัวเลย มาลบเกาะเนี่ยตรงนี้
เดี๋ยวเพื่อนเขาก็ไปส่งของอยู่ในเขามา
โอ้ข่อยสิสุดหน้าแล้วเด้หนูเอ้ย
ถอนไปถอนมากล้าไม่พอใช่ไหมเดือนแล้ว
โอ้ทางทิพให้ ทิพให้นะร้อยหนึ่ง ทิพให้นะร้อยหนึ่งกะ เพื่อเขา ให้ละสิบมัดเอา
อะไรคิดมัด
แม่นบ่เฮ้ย มันคือสิห่างพิลึกแท้
อะไรจะประหยัดขนาดนั้นเนาะ
เออ ขนาดนั้นอย่าดำเลย
อันอยู่บ้านนะปะนะข้าวมัด ให้หนึ่ง เขาเห็ด
โอ้ถ้ามัดทำตาเอ้ยนี่ข้าวเจ้านะโอเคอยู่นะ
เออคือ ขนาดนั้นคือแต่อันนี้มันเป็นกีบมันบ่ได้
อืม
ขนาดนั้นนะเออ
เออนั่นน่ะแล้ว
พ่อคือว่า
เขาเอื้อยสมัครมา
ถ้าไม่ข้าวเจ้าโอเคนั่นน่ะ
อันนี้กล้าเรางามเกิน
สิบมัดเหลือนั่นน่ะ
งามเกิน
กีบมัดนะไม่ครึ่งตาไม่ครึ่ง ให้ซ้ำ
โอ้ยข้าวมัดแกพอแล้ว
ใช่ ดังหมดคนละสองมัดสามมัดหรือเปล่า
ได้แล้วความ
อืม
ข้าวมัด
หมดคนละสามมัดนั่นน่ะ นี่เอาเชือกเมื่อวานนายน้อย
มาสุดหนาเลย
ก็ขึ้นมาเลย
ท้องมัดมาสุดหนา
เพราะว่าโตโน่บอกว่า ขาดทุนเราไม่ได้ ไม่ได้ ค่า นมเลยเนาะ
บ่เอา
ไม่ได้ค่าขนมเลย
บ่เอานะ
อืม
เดี๋ยวจะจัดการให้
บ่เอาแล้ว
มัดเองดีกว่าโตโน่บอก
โอ้ เอ้ยมันหนักเกินว่ะ
เอาเลยมัด
โดย แบกน้ำหนักเกิน
มัด
อืม ขาดทุนเลย
เอาใหายเพิ่นเลย ได้มัดนะ หายเพิ่นเลย
ไม่ใช่เลยมันลบไม่ทันหรอกโตโน่
อยากได้
โตโน่บอก
อยากได้แล้วบอก
โตโน่บอกเสเอ้ยไม่รู้จักพอดีเอาน้ำหนักเกิน จากโตโน่อ่านไว้ยี่สิบเหลือสิบ
ได้หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
ยิ่งเกิน
อ่านอ่านไว้ชิปมาได้หามา
อ่า
เอออ่านมาชิปได้หาเลย
อ่านไว้ชิปได้สี่ครับได้
<laughs> หลุดไปลายขนาดเว้ย
แสดงว่าทำอะไรเกินตัวไหมเนี่ย
เขาชอบของใหญ่เนาะ
เออ
ยังเหลือสี่ค่ะ บ่ฮอดซ้ำหา
ครับ
<laughs> เขาชอบของใหญ่
เดี๋ยวจะเอ้ยหักคอเอาเลย
พูนผักเวนอุ้ย
ไว้เลย
ผักเวนกับพ่อผักเวน
ถึงกับละเขา
หลายโพ
ว่าบ่เงินเรื่องเขา อืม
แถวนี้น้ำจนสิเพียงหัวเข่า
อันนี้ไม่มีเลยครับผมเนี่ย
โอ้ยทีมงาน
แถวนี้ น้ำสิท่วมหลังมือนี่
ทีมงานขาดเฮาคักขนาด
ทำคุณน่ะน้ำสิท่วมหลัง
เลิกอะไรทางนี้ลูก
เราทำมากินน้ำเกือบท่วมหลังเป็ด ทางนี้ไม่มีเลย
อันนี้ท่วมวลีแล้วลังเป็ด
เออผมเทพเลยดูสิเนี่ยเนี่ย
เออ มันช่างต่างกันเนาะ
คงบกคงน้ำเลย
ขึ้นบกขึ้นน้ำด้วย
เป็ดมันจะหาหาง่าย
น้ำลายกับโลกบ่อยากกันนั้นปันใดเด้
ยาสองสายพันธุ์ นะกล้าสองสายพันธุ์นั่นเลย
โน่
ขึ้นบกขึ้นน้ำ
เออ
นะขึ้นบกขึ้นน้ำ
รุ่นใหม่ดิ ออกไว้แล้วชุด
เดี๋ยวขึ้นบกขึ้นน้ำแบบนี้
กล้านะ
มันจะงามนะพวกนี้มัน
ที่เป็นยังไง
งามได้
ขึ้นบกขึ้นน้ำเลยนะ
อืม อืมเขียวนะ อีกง่ายใช่ งามได้
อืม
ยังเลย
จ้าคือบุกขึ้นน้ำ
<laughs> ค่าเครื่องบกเครื่องน้ำ
ฮักงาม
กามีเครื่องบกเครื่องน้ำอยู่บ่เด่น
อืม นี่เลย
น้ำ ได้เยอะเลย
น้ำแต่เบ็ดแต่ใกล้เห็นไหม
แต่ตอนนี้มันอยากเห็นด้วยเนี่ยผมไม่ต้องเอาเลย เพราะกล้ามันหมดแล้วเนี่ย
เอาเมิด
ที่ว่ากล้ามันก็คือเขาวัวกินหมด ตอนนั้นปกกล้าเหลือ นี่เมันจะไม่เหลือมันจะไม่พอ
บอกกล้าเราดีเดี๋ยวเรา
ขออันพ่อนากาเนี่ยนะ
ไม่พอก็ใส่ข้าวเจ้าเอา
เนี่ยไหนก็พอ
ไม่หรอก ไม่ได้หรอก
หมอทำทิพย์ให้
เออ
ถ้ามันเดินนาสองนาใส่ข้าวเจ้าไม่ได้หรอก
ได้ใช่แล้ว
ยังไงก็พอหมด
เจ้าเจ้าให้ระดับลุง
ฮะ
ให้เจ้าดับ
ได้หมดผมจะให้คนซื้อ
เออเขาห้องเจ้าดิ
ได้ได้หมดผมให้
จ้างเขาแล้วแล้วเขาอยากมานำ
อ่าไม่มีปัญหา
มัดละสิบเก้าบาทก็เอาไป
เดี๋ยวให้สปอนเซอร์สองหนึ่ง
โอ
สุด้
ย
หน้าเลยพี่น้องเอ้ย
หน้าอาเดียวดูเลย
สุดหน้าเลยของเฮา
หน้าเดียวเลย
โอ้นาเดียวไม่ได้นะเชื่อมัน เก็บนาหนึ่งสิ
โอ้
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี